ไปไม่จิตเล่าทุกวันนั้นที่ทุกวานก่อนที่เห็นมันไมาทำเองมันไม่ได้หรอดูหนูดู้แต่ื่อวานแล้วหนูยังหาไม่เจอว่าเป็นช่วงเวลาไหนพเพราะว่าของเขาะตั้งแต่เก้าโมงของวันที่สิบหกใช่ไหมแล้วมาเ<ว>ขารู้อีกทีวันที่สิบเจ็ดแ,แล้วหนูจะไปดูช่วงไหนหนูถามหน,หนูถามเพราะว่าพี่จะให้หนูดูเอ้ของหายตอนกี่โมงแล้วเขาบอกว่าง่ายเี่าเนี้ยไม่ไม่มีเวลามันดูไม่ได้เนียจะให้มานั่งดูทั้งวันอ่ะมันก็ไม่ใช่ เข้าใจป่ะคิดถึงรสก๊อฟคิดถึงเดึกแกนก๊อฟเลยไปนิ่งเฉยอย่านิ่งเฉยนะเดี๋ยวหนูไปตอบกับไปยังรอหนูแป๊บนึงบอกเขาก่อนว่ารอหนูแป๊บนึงระคอบกำลังกำลังนี่ใช่ไหมกำลังอะไอย่างเงี้ยกำลังตินใช่ไหมหนูไม่ได้กำลังติหรออุ้ยวันนี้อเ้าะะไรวหนูรู้ว่าหนูต้องตอบกับว่าอะไรอะะไรว เมื่อถามหน่อยใครจะมองเห็นวะกนก แจ้งเขาไปแล้วว่าหนูดูกล้วก็ให้แล้วนะตื่นหนูนยังหาไม่เจอว่าคัน สวัสดีค่ะพี่ชายเทียดเทียดสืด่อนี่ยค่เาเดี๋ยวดีลุกดิ้ย่เ้ เขาไม่พิมมาทีเดียวแ่เพอะไรนี่แจ๋ขอแจ้งอะไรพี่แต่ไม่มีใครมาทำให้เรายจึงต้องส้มเองจึงต้องส้มเอง

ใครฆ่คนอะไรวะเข่าใหญ่อ,อ๋ <ไป S 1> อทำไมน้ำซำกับปูน้ำบานี่อ๋อเหลือนหนูคนเดียวสิน<ว>ะไอ้เชี่ยเราไม่มีบริการอะไรทำไมโอ้ยลำบากใจจรตาไม่นัดโอ้ยนัดที่ทำงานบ้านนั่นบ้านนีพี่ก็พิมพ์ไปดิเพียรไปดิตอนที่พี่กำลังเลี้ยงนิสิตอยู่ผมบอกว่าแจ้งแล้วแจ้งแล้วเขบอกเขาไปเลยแค่พี่ๆๆไม่เถียงเขาพี่ไม่ชนะหรอก แจ็ิงเหลือพิมบาไปตไหปอที่เคียดมกเลยด้วยทันี่แกยิ่งยเียดบโอ้ยอยู่ไหนอะเอาอีกแม่งขีดเัชีทีเดียวเลยวะโอ้ยไปดไ่ดำได คันมาหาที่เาวน่เจอ <c oughs> เอา <c oughs> เขาพ่งมาแจ้งเขาพึ่งมาแจง <c oughs> าา้งองาอนดิลอ่าอยากอ,อ่านเรบ่อปวาน่ปุรไ,ได,ดูนะ <c oughs> นี่พี่ปุณหัที่หาวัดามวันไม่เอ <c oughs> จอเจดก็เห็นอยู่เลยใครยิ้ไปเนาะ มีการจัดติกสองคนแล้ว